เร็ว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  เร็ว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 
งานเข้างานเข้าครับงานเข้า หมูออกคอกครับสองตัวเนี่ย ไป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  เอาเร็ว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  ไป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  ไปไล่ตัวนี้ก่อนมา ไล่ตัวนี้ก่อนนี่ ลัดไว้ทางนั้นนะ ไปพุ่นไป ไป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  ไปพุ่นไปไปไป เอาลัดไว้ลัดไว้โอ้ไปเถอะป่านี่นะ โอ้ย ไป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  ไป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 พุ่นไป ไปไป ฮึบ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ เอา นอนซ้ำบาน ยังละเฮาเองนะมาเลย อ่ะไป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 ขึ้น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  ขึ้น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  มอเตอร์ไซค์มาจอดตันไว้อยู่นี่นะ อีกขั้นนึง เอานอน ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เอ๊ะ เอาลุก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  เอาลุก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  โอ้ย เรียบร้อยกว่าจะเข้าได้ครับผม เหนื่อยเลย ฮะ ดูสภาพ เปื้อนหมดเลย